ส่วนอีกหนึ่งท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยก็คือท่านเสรีพิศุทธ์นะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ต้องถือว่าท่านเนี่ยเป็นพยานปากเอกนะคุณออม
ค่ะ อืม
ท่านบอกท่านเคยไปเยี่ยมคุณทักษิณ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้วได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่นะใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
อา
ทำเหมือนกับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นเหมือนที่พักรับรองอ่ะ
ไม่ได้มีเครื่องพยุงชีพอะไรเนี่ยนะคะอืม
นั่นแหละนะฮะท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยไปพบมาแล้วแล้วท่านก็บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงท่านยืนยันแบบนี้มาตลอดนะฮะหลังจากที่มีมติของแพทยสภามาแบบนี้เนี่ยท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยท่านก็เหมือนกับ
ค่ะ
จะบอกว่าแนะนำดีไหมอะไปยังตัวนายกรัฐมนตรี
เออ แต่เป็นการแนะนำที่แรงมากเหมือนกันนะคะอืม
บอกว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลเชื่อมโยงไปถึงศาลฎีกานักการเมือง
อืม ค่ะ
ที่ 13 มิถุนายนนี้จะนัดไต่สวนเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลุงเสรีเนี่ยก็เลยแนะนำหลานอิงว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ยุบสภาเลย
ค่ะ เออ อืม
แล้วไปหาที่พักอาศัยเลยณตอนนี้ไปตั้งหลักเลย
ค่ะ เออ เนี่ยค่ะ
เพราะคดีนี้เนี่ยคุณทักษิณเองอาจจะกลับไปติดคุกอีกครั้งหนึ่ง
บอกรอดยากนะคะอืม
ไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็กล่าวถึงกรณีที่แพทยสภาเนี่ยมีมติลงโทษแพทย์3รายนะครับอย่างที่คุณออมรายงานไปนะครับ โดย ท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยบอกว่า keyword สำคัญเนี่ยก็คือที่บอกว่าไม่มีหลักฐานประจักษ์ว่าคุณทักษิณมีภาวะวิกฤตก็เป็นการยืนยันว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงตามที่ท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับความเห็นของแพทยสภาที่ต้องส่งให้กับทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับในฐานะสภานายกพิเศษนะครับให้ความเห็นชอบท่านเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าคุณสมศักดิ์ไม่สามารถโต้แย้งข้อเท็จจริงหรือความผิดที่เกิดขึ้นได้ อาจโต้แย้งได้เพียงแค่เรื่องของบทลงโทษนะครับว่าหมอที่ทำผิดเนี่ยจะถูกพักใช้ใบอนุญาตนับเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเห็นว่ากรณีนี้ถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงควรมีโทษถึงขั้นไล่ออกไม่ใช่แค่การตักเตือนหรือพักใช้ใบอนุญาตนะครับ แล้วท่านเสรีพิศุทธ์เองก็บอกเพิ่มเติมว่าในเมื่อแพทยสภามีความเห็นออกมาแล้ว เป็นที่ทราบกันว่าศาลได้สั่งให้อัยการ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและคุณทักษิณเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงภายในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้โดยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับจะต้องรายงานความผิดของแพทย์ที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้เข้าไปด้วย แล้วก็จากการตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าศาลเนี่ยอาจมีการตั้งประเด็นว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจได้มีการขออนุญาตจากศาลอย่างถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากไม่มีการขออนุญาตจะถือว่าขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 146 เกี่ยวกับการทุเลาการบังคับคดีและชะลอการลงโทษซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำละเมิดอำนาจศาลและหากคุณทักษิณยังไม่ได้ถูกจำคุกจริงตามคำพิพากษาก็สามารถออกหมายแดงเพื่อดำเนินการคุมขังตามจำนวนวันที่เหลือได้ทันทีนะฮะ ส่วนกรณีที่ปปช.เคยพยายามขอเวชระเบียนการรักษาตัวคุณทักษิณท่านเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยเวชระเบียนที่ว่านี้ไม่มีความสำคัญอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าแพทยสภาได้เรียกเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาตรวจสอบแล้วก็สรุปประเด็นความผิดได้แล้วเพราะฉะนั้นปปช.ไม่ต้องรอเวชระเบียนแล้วนะครับแต่สามารถขอเอกสารหลักฐานจากแพทยสภามาดำเนินการตรวจสอบต่อได้ทันทีนะครับ
แต่วันนี้ เวชระเบียนเนี่ยไม่จำเป็นแล้วเข้าใจไหมฮะ เวชระเบียนไม่จำเป็นแล้วเพราะทาง อนุ แพทยสภาเนี่ยเขาเรียกมาหมดแล้วเขาตรวจดูมาหมดแล้วเขาถึงสรุปว่านะครับไม่มีพยานหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าป่วยวิกฤตไง เขาก็ตรวจดูแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เวชระเบียนไม่จำเป็นแล้วเพราะฉะนั้นปปช.ก็ไม่จำเป็นต้องมารอเวชระเบียนไม่ต้องอะไรนะรีบเชิญแพทยสภาเลยนะครับ นะเดี๋ยวแพทยสภาก็ต้องรอให้คุณสมศักดิ์นะนายกแพทยสภามีมติก่อนใช่ไหมฮะ ให้ส่งรายละเอียดต่างๆนี้เข้ามารวมในสำนวนแล้วก็สอบปากคำเพิ่ม เป็นไงครับ มันไม่มีหลักฐานเป็นอย่างอื่นแล้ว ตอนนี้คุณทักษิณเท่ากับถูกนับก้าวแล้ว ใช่ไหมฮะถูกนับก้าวแล้วใกล้แล้วนะเดี๋ยววันที่13มิถุนาไปศาลนี่ นับ10ใช่ไหมฮะ นับ10นะไม่มีทางเลี่ยงเป็นอย่างอื่น
นี่คุณเสรีพิศุทธ์ก็วิเคราะห์นะคะแล้วก็มีความมั่นใจทางด้านคุณเสรีพิศุทธ์เองยังได้ฝากข้อความถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลตามความเป็นจริงต่อผู้รับผิดชอบและศาลบอกแต่วันนี้ความจริงมันได้ปรากฏแล้วว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยตามที่ตนเองได้เคยกล่าวเอาไว้ตลอดระยะเวลากว่า1ปีที่ผ่านมาดังนั้นเวลานี้จึงไม่มีใครสามารถช่วยเหลือคุณทักษิณได้อีกแล้วหนทางเดียวก็คือการให้ข้อมูลความจริงต่อศาลและปปช.เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปอย่างเรียบร้อยและเป็นธรรมซึ่งการสารภาพจะเป็นประโยชน์ในการช่วยลดโทษได้กึ่งหนึ่งนะคะและการที่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรภรรยาของคุณทักษิณเองไม่เคยไปเยี่ยมและบุตรสาวเดินทางไปเยี่ยมเพียงแค่ไม่กี่ครั้งขณะที่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็เดินทางไปต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าคุณทักษิณนั้นไม่ได้ป่วยจริงเรื่องนี้สามารถนำไปสู่การตรวจสอบจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีได้ รวมไปถึงกลุ่มบุคคลที่เคยยืนยันว่าคุณทักษิณนั้นป่วยและมีอาการกระดูกหักก็ควรที่จะถูกตั้งคำถามว่าไปเห็นข้อเท็จจริงดังกล่าวมาได้อย่างไรด้วยนะคะ ส่วนผลกระทบต่อรัฐบาลทางท่านเสรีพิศุทธ์เองบอกว่าโดยปกติแล้วคุณทักษิณมักจะชี้นำคุณแพทองธารชินวัตรลูกสาวและรัฐบาลก็มักจะดำเนินการตามคำพูดของคุณทักษิณด้วยสิ่งนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณแพทองธารดำรงตำแหน่งอยู่ได้เพราะพ่อและในหลายเรื่องก็ไม่ได้มีความสามารถในการแสดงความเห็นอย่างเช่นประเด็นภาษีกับสหรัฐที่คุณทักษิณต้องออกมาพูดแทนคุณเสรีพิศุทธ์เชื่อว่าหากคุณทักษิณนั้นสิ้นสุดบทบาททางด้านการเมืองคุณแพทองธารก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยและอาจถูกยื่นตรวจสอบจริยธรรมในกรณีที่เคยกล่าวว่าพ่อป่วยและเข้ารับการผ่าตัดซึ่งหากไม่เป็นความจริงก็อาจทำให้การดำรงตำแหน่งนั้นเป็นต่อไปไม่ได้ค่ะ
หรือลูก ก็มาคนละครั้งสองครั้งนอกนั้นไปเที่ยวต่างประเทศ หลักฐานเหล่านี้จะแสดงให้เห็นว่าพ่อไม่ได้ป่วยจริง ลูกก็เลยไม่ต้องมาเยี่ยมมากมายอะไรเงี้ยใช่ไหม นะครับนะ มันจะได้เป็นหลักฐานผูกมัดว่าพ่อป่วย นะ ผ่าตัดด้วยอย่างเงี้ย นะแค่นี้ก็โดนจริยธรรมแล้ว นายกนะครับ
ท่านเสรีพิศุทธ์ก็ดูจากพฤติการนะว่าการที่ท่านจะบอกว่าบุคคลสำคัญในครอบครัวมีอาการป่วยจริงๆเนี่ยถึงขั้นอาการวิกฤตเนี่ยก็คงจะต้องมีการไปเยี่ยมกันบ่อยๆแต่ก็มองว่าไม่เห็นไปเยี่ยมกันเลยนะครับหรือแม้กระทั่งคนการเมืองอย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็เคยตั้งข้อสังเกตจากคำสัมภาษณ์ของนายกแพทองธารที่เคยบอกนักข่าวว่าอ๋อคุณพ่อดีขึ้นแล้วอยู่ระหว่างพักฟื้นอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็เลยมองว่าถ้าดีขึ้นอยู่ระหว่างการพักฟื้นควรต้องส่งกลับไปที่ราชทัณฑ์หรือไม่
ค่ะ อืม อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ของแต่ละท่านนะฮะกลับมาที่ท่านเสรีพิศุทธ์นะมาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับถ้าหากว่าคุณทักษิณ
ค่ะ
มีผลกระทบกับเรื่องนี้จริงเนี่ยถามว่าแล้วพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคอื่นๆนะครับที่ตอนนี้มีกระแสข่าวเรื่องความขัดแย้งหรือพยายามต่อรองตำแหน่งทางการเมืองท่านเสรีพิศุทธ์ก็มองว่าเป็นภาพสะท้อนนะครับว่าคุณทักษิณดำเนินการต่างๆเพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นหลักประชาชนไม่ได้ประโยชน์นะครับก็เลยแนะนำว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการยุบสภาหรือให้คุณแพทองธารลาออกแล้วเดินทางไปต่างประเทศเพื่อตั้งหลักก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยในคดีของคุณทักษิณซึ่งคุณทักษิณเองเนี่ยอาจจะเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เนื่องจากมีคดีติดตัวและต้องขออนุญาตศาลอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยจะไปกาตาร์ก็ไม่ได้ไป
ค่ะ อืม
แต่ศาลก็เหตุผลใช่ไหมบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะแบบนั้น
ไม่ได้เป็นการนัดหมายอย่างเป็นทางการ
นะฮะแล้วท่านเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าถ้าคุณแพทองธารไม่ดำเนินการดังกล่าวหมายถึงยุบสภาลาออกเดินทางออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับบิดาเอาฟังหน่อยนะครับ
สิ่งที่ดีที่สุดก็ควร ยุบสภาลาออกแล้วก็ ก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยรีบไปซะ นะตอนนี้ คุณทักษิณอาจจะไปไหนไม่ได้จะไปต้องขออนุญาตศาล เพราะอะไรนะครับ ยังมีคดีติดตัวอยู่นี่ นะ ยังมีคดีติดตัวมาตรา 112 ก็เดือนกรกฎานี่นะครับ แล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นคดีติดตัวอีก ไปไหนไม่ได้แต่อุ๊งอิ๊งนี่ยังไม่มีใช่ไหม นะครับ จะเพ่นยุบสภาแล้วจะเพ่นก็เพ่น ไปตั้งหลักซะก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็ อยู่กับพ่อเดียวกัน นะครับ นะ อยู่คนละเรือนจำ นะครับผู้หญิงก็อยู่ทางผู้ชายก็อยู่ทาง
นี่ค่ะ
อืม
คุณเสรีพิศุทธ์เองก็บอกว่าคุณทักษิณนั้นน่าจะรอดยากนะคะท้ายที่สุดอาจจะต้องกลับเข้าสู่เรือนจำ
ครับ อืม
นี่จากมติของแพทยสภาที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่นำไปใช้นะคะในวันที่
ครับ
13 มิถุนายนที่ศาลอาญาแผนกคดีอาญานะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะมีการนัดหมายนัดแรกนำมาใช้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ
อืม ครับ